สวัสดีครับ พบกับช่อง ANO Story นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะไปพิชิตอุทยานแห่งชาติภูกระดึงกันนะครับ ตั้งอยู่ในจังหวัดเลย การเดินทางในครั้งนี้นะครับ ผมเริ่มมาจากจังหวัดชลบุรีนะครับ มายังจังหวัดเลย มีระยะทางประมาณ หกร้อย กิโลเมตรนะครับ ใช้การใช้เวลาในการเดินทาง เจ็ด ชั่วโมงครับ ตอนนี้นะครับก็ประมาณ ห้าโมงครึ่งแล้ว เราก็มาถึงกันหน้าทางเข้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับ ตรงหน้าทางเข้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับ จะมีตู้ให้ซื้อบัตรทางเข้าอยู่นะครับ ไอ้บัตรทางเข้านะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับ ผู้ใหญ่ สี่สิบ บาท และและค่ารถอีก สามสิบ บาทนะครับ รวมเป็นทั้งหมด เจ็ดสิบ บาทครับ แล้วเราก็จ่ายแบงค์หรือว่าเหรียญไปก็ได้นะครับ ตรงนี้ นี่ก็เป็นรูปร่างหน้าตาบัตรทางเข้านะครับ ที่จะใช้เข้าประตูในวันพรุ่งนี้เช้านะ และเราก็ขับรถเข้ามายังอุทยานแห่งชาตินะครับ เราก็จะเจอกับหลักกิโลเมตรที่ศูนย์นะครับ จุดบริการนักท่องเที่ยวครับ ตรงนี้ ซึ่งไอ้ตรงจุดบริการนักท่องเที่ยวครับ ตรงด้านหน้าเราเนี่ย ก็คือตอนเช้าพรุ่งนี้เราจะต้องมาลงทะเบียนกันตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปยังภูกระดึงนะครับ ด้านบน ตัวด้านในอุทยานแห่งชาตินะครับ ตรงตีนภูครับ ก็จะมีลานจอดรถ จอดรถได้เยอะเลยครับ ห้องน้ำก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยครับ มีทั้งฝักบัวโถชักโครกครับ ค่อนข้างสวยอะครับ แล้วก็ดีน่าจะดีที่สุดของอุทยานในประเทศไทยเลยนะ นี่ก็เป็นด้านหน้าครับทางเข้า จุดบริการนักท่องเที่ยวครับ กับบรรยากาศตอนเย็นนะครับ ตอนนี้ เมื่อเราติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่เสร็จแล้วนะครับ สำหรับในการนอนคืนนี้นะครับ ที่ตัวภูกระดึงนะครับ ด้านล่างนะ ผมก็ขับรถออกมาหาอะไรกินครับ ด้านนอกครับ ตัวอำเภอภูกระดึงนะครับ ตรงข้ามกับตัวอำเภอนะครับ ก็จะมีเซเว่นนะครับ แล้วก็จะมีตลาดนัดด้วยตอนคืน ตรงตลาดนัดเนี่ยนะครับ ผมก็มาเดินหาซื้อของกินนะ ผมก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวไปครับ ชามนึงนะ สำหรับมื้อนี้ และเมื่อผมกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วนะครับ ผมก็เข้าเซเว่นนะครับ เพื่อที่ซื้อของตุนไว้สำหรับในการขึ้นเขาพรุ่งนี้เช้าครับ ผมก็ซื้อขนมลูกอม ของใช้ผ้าเช็ดชู่นะครับ อะไรพวกเนี้ยต่างๆครับ ค่าใช้จ่ายสำหรับการเข้าเซเว่นนะครับ ก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ และผมก็ ขับกลับมานอนยังตัวอุทยานแห่งชาติภูกระดึงครับ ตอนนี้ก็ประมาณสามทุ่มละ ผมก็เตรียมเก็บของลงกระเป๋าครับ และก็จัดกระเป๋านะครับ เพื่อที่เตรียมพร้อมในการตื่นเช้าและก็จะ ลงทะเบียนนะครับ ที่จะขึ้นไปยังภูกระดึงนะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งผมก็จะนอนละ หลังจากที่เราขับรถมาประมาณหกร้อยกิโลเมตรนะครับ ผมสตาร์ทมาจากอำเภอบ่อวินครับ จังหวัด ชลบุรี มุ่งมา จังหวัดเลยครับ ที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงครับ ก็ ขับรถ เมื่อยอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เช้า เราจะไปพิชิต ภูกระดึงกันนะครับ จะรอดก็ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ตอนนี้ครับนี่ ก่อนที่จะไปพิชิตภูกระดึงครับ ก็เคลียร์การเคลียร์งานนะครับ แล้วก็ จัด สัมภาระครับ ลงกระเป๋าไปทั้งหมดนะครับ กระเป๋าที่ผมจะแบกขึ้นนะครับ พรุ่งนี้ก็ประมาณสิบ กิโลนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ พรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวขอตัวนอนก่อนนะ หลังจากที่เราลงทะเบียนและทำอะไรทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเดินมายังจุดลงทะเบียนนะครับ ตรงนี้ลงทะเบียนเช็คชื่อครับ ก่อนเดินขึ้น ตรงนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการอยู่นะครับ นี่ครับ เริ่ม จะเดินขึ้นแล้วนะ ถ่ายรูปเช็คอินกันนิดหน่อย เมื่อเดินมาอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้ม สำหรับให้เจ้าหน้าที่ครับ เก็บบัตร บัตรที่เราไป ตรวจโควิดมาครับ แล้วก็บัตรตั๋วทางเข้านะ ตรงนี้ จากตรงนี้ครับไปหลังแปก็ประมาณ ห้าจุดห้า กิโลครับ แล้วเราก็เริ่มเดินขึ้นเขากันนะครับ ช่วงแรกครับ คือช่วง จาก ตีนเขาครับไปซัมแฮกนะ ระยะทางประมาณ หนึ่ง กิโลครับ ก็จะเป็นทางขึ้นแบบขึ้นต่อเนื่องเลยครับ ไอช่วงนี้นะ ทำให้ผมท้อเลยอะ ไอหนึ่งกิโลเนี่ย คือแบบ ตะคริวเริ่มมาแล้วอะครับ คือแบบเหนื่อยมากอะ ดูดิ ทางยังสูงอะครับ แล้วผมก็นั่งพักบ่อยอะครับ ตรงเนี้ย
ผมสตาร์ทจากตีนภูนะครับ ประมาณ เจ็ดโมงครับ ไปถึงซัมแฮกนะ ประมาณ แปดโมงครึ่งอะครับ ใช้เวลาชั่วโมงครึ่งอะครับ มาถึงซัมแฮก นี่ครับซัมแฮกแล้ว พอมาถึงซัมแฮกอะครับ ผมก็นั่งพักอีกยกใหญ่ๆเลยอะ ก่อนที่จะเริ่มเดินต่อนะ ก็พักดมยาดมทำอะไรเรื่อยเปื่อยอะครับ ตรงเนี้ยข้างหลังป้ายซัมแฮกนี่แหละ อีกอย่างครับ ไอ้ตรงข้างหลังป้ายซัมแฮกเนี่ย วิวสวยนะครับ คือตอนนี้ก็ประมาณ แปดโมงแล้วนิดๆ วิวสวยเลยแหละ บางคนมาก็จะเจอทะเลหมอกกันตรงนี้นะ และตรงซัมแฮกอะครับ ก็จะมีร้านขายของอะครับ หลายหลายร้านเลยแหละ ตรงเนี้ย ตรงนี้นะครับ ผมก็ยังไม่ได้กินอะไรนะ พอผมพักเหนื่อยเสร็จผมก็เดินลุยต่อเลยครับ เพื่อที่จะ มุ่งไปยังซัมบอนครับ จากซัมแฮกอะครับ ไปซัมบอนก็มีระยะทางอีกประมาณ เจ็ดร้อย เมตรนะครับ ไอ้ตรง ซัมแฮกอะครับ ไปซัมบอน ช่วง เจ็ดร้อย เมตรอะครับ ทางช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ ก็ยังเป็นทางลาด สลับกับเดินขึ้นภูเขาอยู่นะ ไม่ไม่เหมือนช่วงแรกอะครับ ก่อนที่จะมาถึงซัมแฮกคือเป็นช่วงขึ้นอย่างเดียวเลยครับ แต่ทางที่จะไปซัมบอนนะครับ อืม มันยังเป็นทางง่ายๆอยู่นะ แล้วเราก็เดินมาถึงซัมบอนกันนะครับ ตรงนี้ เช็คอินหน่อยครับ ซัมบอน จากซัมบอนนะครับ ก็จะเดินต่อไปยังซัมกอกกนะครับ อีก สี่ร้อยสี่สิบ เมตรนะครับ เพื่อไปยังซัมกอกกครับ ตรงนี้นะครับ จากซัมบอนไปซัมกอกกนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะระยะทางมันแค่ สี่ร้อยสี่สิบ เมตรเอง แล้วเราก็เดินมาถึงซัมกอกกครับ จากซัมกอกกครับ เดินไปซัมกอซางอีก สองร้อย เมตรครับ ตรงนี้ก็ สองร้อย เมตรนี่ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ครับ ก็เดินแป๊บนึงก็ถึงละ เดินขึ้นเนินมาพ้นเนินเนี่ยครับ ก็ถึงละ สองร้อย เมตร แล้วเราก็มาถึงซัมกอซางกันนะครับ ซัมกอซางครับ ตรงนี้ จะมีร้านค้าด้วยนะครับ ใครหิวก็กินนะครับ ตรงนี้ ส่วนผมนะครับ ไม่กินครับ ลุยต่อครับ จากซัมกอซางนะครับ ไปยังพานแปนะครับ จะมีระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตรครับ ไอช่วง หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตรเนี่ยครับ คือยากอยู่เหมือนกันนะ เพราะมันเป็นทางเดินขึ้นแบบ ขึ้นต่อเนื่องอะครับ พอเราเดินขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็จะเจอกับทางปูนนะครับ ที่เขา ทำไว้ให้นะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นทางปูน ขึ้นลงนะครับ คือชันมากครับ ดูก้าวเดินที่ผมก้าวดิ คือแบบก้าวเรื่อยๆครับ ผมใช้เวลานะครับ จากซัมกอซางมาพานแปครับ ยี่สิบ นาทีนะ กับระยะทาง หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตรนี่แหละ แล้วเราก็จะเดินจากพานแปนะครับ เพื่อไปยังซำกกว่าอีก สี่ร้อยสี่สิบ เมตรนะครับ ในระหว่างทางที่จะไปซำกกว่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ป่าดิบแล้งนะครับ สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ แปดร้อย เมตรนะครับ คือไอ้ สี่ร้อยสี่สิบ เมตรเนี่ยคือแบบ เหนื่อยครับ <laughs> ความเหนื่อยมันเริ่มสะสมผมเรื่อยๆแล้ว คือตรงเนี้ยผมก็พักอยู่เกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะ เพราะว่าตะคริวจะกินนะครับ คือแบบเหนื่อยมากอะครับ แล้วมาคนเดียวด้วย เหงาเหมือนกันนะ <laughs> ไม่มีคนชวนคุยเป็นเพื่อนครับ แล้วผมก็เดินอีกอึดใจหนึ่งนะ แค่ แค่ตรงเนี้ยอึดใจเดียวครับ ขึ้นมาครับ ก็จะมาถึง อ่า ซำกกว่าครับ ไอ้ตรงซำกกว่าเนี่ยครับ ก็จะมีร้านค้านะ ตรงซำกกว่าครับ เอ่อ ตรงเนี้ยผมก็พักเลยอะครับ คือพักกินแตงโมนะ ตรงเนี้ย แล้วก็พักกินน้ำด้วย คือแบบ ระยะทางมันช่วงสั้นๆก็จริงครับ แต่คือหลังจากเนี้ยไปมันเริ่มเป็นทางเดินขึ้นต่อเนื่องละ เหนื่อยเลยอะ คือถ้าฝืนต่อก็ ตะคริวกินขึ้นมาแล้วแบบถ้ามันอักเสบหรือมัน อุบิเหตุขึ้นมา ผมก็คงจะลำบากครับ เพราะว่ามาคนเดียวด้วย ก็เลยแบบ ช้าแต่เอาชัวร์ดีกว่านะครับ เมื่อผมพักจน หนำใจแล้วนะครับ ผมก็เริ่มเดินจากซำกกว่าครับ เพื่อไปยังซำกกไผ่ครับ มีระยะทางประมาณ สี่ร้อยหกสิบ เมตรครับ ทางเดินขึ้นต่อเนื่องเหมือนเดิมครับ เหนื่อยครับ เหนื่อย <laughs> แล้วผมก็มาถึงซำกกไผ่ครับ นี่ซำกกไผ่แล้ว จากซำกกไผ่ครับ ไปยังซำกกโดนครับ จะมีระยะทางอีก สามร้อย เมตรครับ เป็นทางเดินขึ้นเขาต่อเนื่องนะครับ ทางเดินก็จะประมาณนี้ครับ ทางเดินไปยังซำกกโดนนะครับ ก็ ค่อยๆก้าวครับ ตรงนี้ตะคริวผมก็เริ่มมาอีกทีๆเลยครับ ไอ้ตรงซำกกโดนนะครับ จะมี ความสูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพัน เมตรแล้วนะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีพวกร้านอาหาร มีห้องน้ำด้วยนะครับ แล้วก็จะมี บ้านพักของเจ้าหน้าที่ครับ ตรงนี้ จากตีนภูนะครับ มาถึงซำกกโดนนะครับ ผมใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับ ผมมาถึงซำกกโดนประมาณ สิบเอ็ด โมงเช้าครับ เมื่อมาถึงซำกกโดนครับ ผมก็นัด พัก กินสปอนเซอร์ครับ แล้วก็ ชมวิวนะ ใกล้ๆกันนะครับ วิวที่เห็นนะครับ ก็จะเห็นเป็นวิวผานกเขานะครับ ด้านหน้าเรา หลังจากผมพักเสร็จแล้วนะครับ ก็เริ่มเดินทางต่อครับ เพื่อไปยัง ซำแคร่นะครับ จุดมุ่งหมายของเราคือซำแคร่ครับ จากซำกกโดนนะครับ ไปยังซำแคร่อีก สี่ร้อยแปดสิบ เมตรนะครับ ช่วงนี้นะครับ บอกตามตรงนะครับว่า เหมือนจะไม่ค่อยไหว คือแบบ เดินไม่ถึงสิบเมตรตะคริวจะมา เดินไม่ถึงสิบเมตรตะคริวจะมา แบบขำตัวเองครับ ร่างกายเราพักมาน้อยด้วยแหละ
ตอนนี้เราก็เลยครึ่งทางมาแล้วนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าเมื่อกี้อยู่ซัมอะไรนะ โอ้พอใกล้ถึงแล้วครับ ตะคริวเริ่มกินขาครับ ต้องพักทีขึ้นอ่ะ ถ้าฝืนนี่เดี๋ยว ไม่จบทริปแน่เลย ร่างกาย ไม่ค่อยได้พักผ่อนเลย เดี๋ยวเราก็พักกันหลายๆยกครับ ช้าหน่อยแต่ไปเรื่อยๆนะ เอาให้จบนะครับทริปนี้
จากซำกกโดนนะครับ ไปยังซำแค่ มีระยะทาง สี่ร้อยแปดสิบ เมตรครับ ไอระยะทาง สี่ร้อยแปดสิบ เมตรนี่ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ เป็นทางลาบสลับกับขึ้นเขาครับ เดินมาเป็นช่วงๆช่วงๆไปนะ แล้วเราก็มาถึงยังซำแค่ครับ ตรงซำแค่นี่นะครับ ก็จะเป็นซำสุดท้ายละก่อนที่จะขึ้นหลังแปครับ ตรงนี้นะครับ เราก็ควรที่จะกินข้าวเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัว หรือพักผ่อนให้เต็มที่นะครับ ก่อนที่จะขึ้นหลังแปครับ เพราะว่า จากซำแค่ครับ ไปหลังแปนะครับ อีก หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรครับ เป็นช่วงที่ พีคที่สุดแล้วครับ ของการขึ้นภูกระดึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะพักผ่อนกันก่อนนะครับ ตรงที่ซำแค่นี่แหละ
ครับ ขอน้ำน้ำมันหน่อย ได้ครับตะคริวขึ้นขอบคุณ ยกขาไม่ดีพลาดนี่เจ็บเลยนะ ผมก็ค่อยๆมาเนี่ยตึกเลย
สำหรับมื้อเที่ยงในวันนี้นะครับ ผมก็เลือกกินไข่ปิ้งกับข้าวเหนียวปิ้งนะครับ
ครับ
ผมรู้สึกว่าผมเหนื่อยมากอะครับ แล้วก็ไม่อยากกินอะไรที่มันหนักท้องเกินไปอะครับ ก็เลยเลือกกินแค่นี้นะ มันอาจจะให้พลังงานน้อยไปหน่อย แต่ผมรู้สึกว่า เท่านี้แหละพอละสำหรับผม แล้วผมก็นั่งกินไปเรื่อยๆครับ แล้วก็พักไป พักใหญ่ๆเลยนะตรงเนี้ย หลังจากที่ผมกินเสร็จนะครับ ผมก็จะลุยต่อไปยังหลังแปครับ อี หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรสุดท้ายเนี่ย เพื่อที่จะไปหลังแปครับ คือแบบมันเป็นความพีค ที่สุดละของการเดินขึ้นภูกระดึงนะครับ เดี๋ยวความพีคตรงเนี้ย เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยนะครับว่ามันพีคยังไง จากซำแค่นะครับ ไปยังหลังแปจะมีระยะทาง หนึ่งพันสามร้อย เมตรครับ ช่วง หนึ่งพันสามร้อย เมตรเนี่ยครับ จะเป็นเขตป่าดิบเขานะครับ มีความสูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพัน เมตรครับ การเดินทางนะครับ ช่วง หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรเนี่ย ไปยังหลังแปครับ จะเป็นทางเดินขึ้นเขาต่อเนื่องเลยครับ คือแบบขึ้นแล้วก็ขึ้นนะครับ ไม่มี แทบจะไม่มีทางลาบเลยนะ เท่าที่ผมจำได้ และความพีคของมันก็คือการขึ้นบันไดครับ คือบันไดมีเยอะมากครับ เยอะจนแบบ เฮ้ย กูเกลียดบันไดอะครับ <laughs> คือแบบบันไดอะขึ้นเสร็จแล้วครับ ยังไม่ทันจะหายเหนื่อยอะครับ จากบันไดอันแรกอะครับ เดินมาอีกนิดนึงครับ เจอบันไดที่สองครับ คือแบบ เฮ้ย บันไดมึงจะเยอะไปไหนครับ แล้วผมมาครั้งแรกอะครับ คือแบบ ไม่ได้ศึกษาด้วยครับ คือแบบ เฮ้ย กูอยากมาก็มาเลยครับ แล้วก็มาเจอช่วงสุดท้ายเนี่ยครับ ความพีคของมัน ผมให้ที่สุดเลยครับ การขึ้นบันไดของภูกระดึงครับ เดินมาเรื่อยๆครับ ตะคริวก็เริ่มกลับมาอีกแล้วนะครับ สำหรับผมนะ ผมก็นั่งพักอะครับ เป็นจุดๆไปนะ ที่เห็นบันไดเหมือนจะไม่ชันอย่างเงี้ยนะครับ คือมันเป็นเลนส์วายนะ แต่จริงๆอะมันชันนะครับ ชันแบบอย่างเงี้ยครับ ค่อยๆเดินขึ้นกันเลยอะ พอผมพักเสร็จนะครับ
บันไดอีกแล้วครับบันได
ผมก็ เริ่มที่จะเดินขึ้นบันไดต่อครับ <laughs> ยังอยู่กับความขยาดของการก้าวเดินขึ้นบันไดอยู่นะ
บันได
ตอนนี้ <laughs> ก็ค่อยๆครับ ค่อยๆ ค่อยๆไปครับ มันทางขึ้นต่อเนื่องด้วยครับ ถ้าไม่ขึ้นบันไดก็คงจะยากกว่านี้นะ นี่ครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงละ ใกล้ถึงหลังแปแล้วนะครับ ต้องอดทนกันอีกนิดนึง ระหว่างทางขึ้นหลังแปนะครับ ช่วงนี้จะเจอพี่ลูกหาบกันเยอะครับ เพราะว่ามันเป็นทางชันนะครับ ตรงไหนที่พี่ลูกหาบเขาพักกันอยู่หรือว่าเราเดินไม่ทันเขาก็ให้เขาแซงไปนะครับ เพราะว่าเขาอะแบกน้ำหนักเยอะกว่าเรานะครับ เราก็ควรที่จะให้เขาไปก่อนนะครับวันที่ผมไปนะครับ ก็ถือว่าคนไม่ได้เยอะมากเลยครับ เพราะว่าในแอป คิว คิว อะครับ เขาจำกัดอยู่ที่ เจ็ดร้อย คนนะครับ แล้วก็ walk in อีก สามร้อย คน ส่วนตัวผมอะครับ ไปแบบ walk in นะครับ เพราะว่าผมจองในแอป คิว คิว ไม่ได้ครับ มันเต็ม ก็เลยตัดสินใจ walk in เข้ามาครับ แล้วก็โชคดีครับ ตรงที่ว่าตรงกับวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์ แต่คนยังไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ตรงกับวันหยุดยาว ข้อแนะนำสำหรับการเดินขึ้นเขาหรือว่าการเดินขึ้นภูกระดึงเนี่ยครับ สำหรับตัวผมเองนะครับ ผมอะเตรียมของกินจากเซเว่นที่ซื้อเมื่อคืนเนี่ยครับ เยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่หลักๆเลยอะครับคือลูกอมนะ เพราะลูกอมอะมันมีน้ำตาลอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ช่วยทำให้เราชุ่มคอครับ ไม่กระหายเกินไปนะ ระหว่างทางครับ ผมก็กินลูกอมไปเยอะครับ หมดไปประมาณ สามถึงสี่ แพ็คเนี่ย แพ็คละสิบบาทนะ ลูกอมห่อครับ เลือกรสชาติที่มันหวานๆนะ ไม่เอารสชาติที่มันเย็นจนทำให้คอแห้งนะครับ ก็ช่วยได้เยอะเลยครับ สำหรับลูกอมนะครับ แล้วก็ควรกินน้ำเยอะๆครับ ตรงนี้นะครับก็ใกล้ถึงแล้ว สุดแทบจะสุดท้ายแล้วของหลังแปนะ ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านะครับ คือบันไดสุดท้ายละ บันไดที่จะขึ้นไปยังหลังแปครับ และเราก็กำลังเดินขึ้นหลังแปกันนะครับ อีกแค่อึดใจเดียวครับ อีกนิดนึงนะครับ หลังแปครับ <laughs> พอผมมาเดินมาถึงตรงนี้นะ คือแบบโล่งอะครับ คือแบบ เฮ้ย หลังแปแล้วครับ เพราะว่าหลังแปอะมันเป็นทางลาบครับ ผมมาถึงตรงนี้หลังแปก็สี่โมงครึ่ง เอ้ย บ่ายสองโมงครึ่งนะครับ ตรงนี้ เจ็ดโมงถึงบ่ายสองโมงครึ่งก็ประมาณหกชั่วโมงกว่าๆ เจ็ดชั่วโมงครึ่งนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศตรงจุดหลังแปครับ แถวๆหลังป้ายผู้พิชิตภูกระดึงนะครับ ด้านหน้าเราก็จะเป็นวิวทิวทัศน์เขาผานกเขานะครับ แล้วก็ตัวเมือง ไอยตัวอำเภอภูกระดึงครับ นี่ครับ ผมขึ้นมาได้แป๊บนึงครับ ผมก็โยนสัมภาระผมกองไว้เลยครับ แล้วก็นอนครับ นอนเล่นตรงนี้อีกประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ก่อนที่จะเดินทางไปยังหลังแปนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัดไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับการเดินขึ้นเขาภูกระดึงครับ ตั้งแต่ตีนภูกระดึงครับ ขึ้นมายังหลังแปนะครับ ระยะทางประมาณ ห้าจุดห้า กิโลเมตรครับ ตัวผมเองอ่ะใช้เวลาประมาณ เจ็ดชั่วโมงครึ่งครับ เพราะว่าสภาพร่างกายผมอ่ะไม่ค่อยพร้อมด้วยครับ และตัวผมเองอ่ะขาดการออกกำลังกายมาค่อนข้างที่จะนานมากๆครับ อยู่ดีๆก็มาลุยภูกระดึงเลยครับ ขึ้นมาได้ยันขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับว่าร่างกายตัวเองยังไหวอยู่นะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะตัดการเดินทางตั้งแต่หลังแปครับ แล้วก็การเดินท่องเที่ยวบนภูกระดึงนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจสำหรับคลิปนี้นะครับ ช่อง ANO Story ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดถูกใจครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ANO Story ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ